ตื่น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  เย้ นะครับ เรื่องเล่าจากหลุมศพนะ Tales from the Crypt นะครับ อันนี้เป็นเป็น action figure เวอร์ชันการ์ตูนนะ นะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่ได้ของมาใหม่มาเพิ่มไง สวัสดีครับ แพน นะได้มาเพิ่มนะครับเนี่ยพี่พี่ไม่คิดว่าจะได้มันมาเลย นะเป็นงานของค่ายอะไรเนี่ย เอ ซี อี อะไรเนี่ยนะครับประมาณนี้ไม่ค่อยมีไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ Tales from the Crypt เขาทำงานชิ้นนี้ออกมา ซึ่งก็ค่อนข้างจะเงียบๆ ไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่ มี Werewolf Vampire นะครับแล้วก็ Crypt Keeper นะเป็นตัว คนเล่าเรื่องนะครับแล้วก็มัมมี่ นะครับแล้วก็มี กากอย นะครับแล้วก็ Crypt Keeper อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่ ใส่ชุดแค่แค่นักบวชนะครับแล้วก็มีเจ้า น่าจะเป็นแฟรงเกนสไตน์หรือซอมบี้วะอ๋อแฟรงเกนสไตน์มีชื่ออยู่ แล้วตัวนี้คือซอมบี้นะครับ ก็ออกมาทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวด้วยกันนะฮะ นะครับเป็น action figure ขนาดน่าจะห้านิ้วนี่ <laughs> น่ารักเชียวมีการ์ตูนแอนิเมชันฉายด้วยนะครับน่าจะน่าจะประมาณในปี ยุคไหนวะเนี่ย หาปีไม่เจอดูให้หน่อยดิ ที เอ็ม Tales from the Crypt อ้าวปีอะไรวะเนี่ย นะครับน่าจะยุคเก้าสิบหรือเปล่า ที เอ็ม Tales from the Crypt หาปีไม่เจอแต่น่าจะน่าจะนานมากแล้วแหละ นะครับดูจากสไตล์ก็น่าจะยุคเก้าสิบนะพี่ว่า นะครับน่าจะไม่ถึงยุคแปดสิบหรอกน่าจะประมาณเก้าสิบ นะหาปีผลิตไม่เจอเหมือนกัน นะครับอายุสี่ปีขึ้นไป นะครับ อันนี้สภาพแพ็คก็ แต่พี่ว่าแพ็คเย็นๆมันเข้ากับงานนี้ดี <laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะพี่ได้ตัวอะไรมาเพิ่มพี่อยากจะเก็บงานนี้ให้ครบนะ เพราะว่าราคามันไม่แพงด้วยได้เฉลี่ยมาแพ็คละสองร้อยบาทแต่ตัวนี้แพงหน่อย ตัวนี้น่าจะ ห้าร้อยหกร้อยนะแต่พี่อยากได้เพราะตัวเป็นตัวที่เป็นตัวเดินเรื่องนะฮะซึ่งเวอร์ชันนี้พี่คุ้นมากกว่า มากกว่าเวอร์ชันที่ใส่ชุดแบบนักบวชแต่ก็อยากได้ทั้งคู่นะ ครับ โอเคนะครับก็ <laughs> มีเวอร์ชันการ์ตูนแบบนี้ด้วย นะครับใน YouTube ก็มีนะ คุณอยากสนใจก็ลองไปดู Tales from the Crypt นะ มีทั้งที่เป็นเวอร์ชันเรียกว่าคนแสดงแล้วก็มีทั้งเวอร์ชันที่เป็นการ์ตูนก็มีแอนิเมชันนะก็พอดูได้ฝึกภาษาอังกฤษด้วย นะก็ศัพท์ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ได้ตัวอะไรมาเพิ่ม นะ ในกล่องนี้นะฮะ <coughs> เอ้วันนี้พี่ เดี๋ยววันนี้ว่าจะรีวิวนะ เป็น Pirate of the Caribbean นะครับ เป็น Jack Sparrow กับ Pintail นะเดี๋ยวดูแล้วกันนี่ยัง นะครับมาดูกล่องนี้กันก่อน เอามีดไปไหน นะครับ ก็มาจากคุณ ยุทธนานะครับ ยุทธนามุกดาสนิท <laughs> ไม่ใช่ไม่รู้นามสกุล คุณยุทธนาก็ขายของใน Facebook ซื้อกันสามครั้งได้แล้วนะครั้งที่สามแล้วนะ นะครับก็ขอให้เขาส่ง อี เอ็ม เอส เพราะว่าพี่โอนเงินเกินให้เขาไป <laughs> ตอนแรกว่าให้ส่งธรรมดา อี เอ็ม เอส ก็ดีถึงเร็วดี นะแต่ช่วงนี้มันเข้าปลายเดือนแล้ววันที่ยี่สิบละ นะครับ ก็เลยแบบแหมเงินก็ต้องเก็บไว้ใช้กันนะยี่สิบแล้วนะ เงินเดือนออกตั้งยี่สิบเจ็ดนะเดือนเนี้ย เจ็ดวันน่ะ นะก่อนเงินเดือนจะออก นะครับกล่องแข็งแรงแข็งแรงชอบชอบ ครับเดี๋ยวมาดูว่าการแพ็กเกจของคุณยุทธนาเป็นยังไงบ้าง แต่พี่ว่าน่าจะโอนะ นะครับก็คุยกันละ อืม เปิดยังยากเลยนะสกอตเทปพี่ว่าสกอตเทปเทปใสนี่เหนียวกว่าเทป เทปนั่นนะเทปใสอ่ะแล้วก็ราคาแพงกว่าด้วย โอ้ยอ่ะ เหนียวค่อนข้างเหนียวสกอตเทปเนี่ย ก็ระวังหน่อยเดี๋ยวนิ้วขาด <laughs> ไม่ต้องใช้มีดใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะมีดเล็กๆก็ได้นะ แต่มีดอันนี้มัน อุ้ย ข้างเหนียวเลย อ่า มาซะ ยึบ ก็ ใช่ไหมใช่นะกล่องขีดกลางเนาะ ใช่ไหมล่ะใช่ดิ โอเค อืมอืม อืมอืม น่าจะฉีกได้แล้วล่ะนั่นไง โอ้เจ้ากล่องไว้ใช้พังซะแล้วมั้ง โอเคครับแหม นะแม่เป็นการแพ็คที่ไฮโซมาก มี bubble มาด้วย นะครับ แต่ว่าก็ โอเค เขาก็ไม่ได้แพ็คแยกชิ้นมา แต่ก็โอเคมีการลองเลิงนะ ได้อยู่ได้อยู่ หนึ่งสองอ้าวเฮ้ย ตกใจนึกว่ามีแค่สอง นะครับ ซื้อมาด้วยกันสี่ตัวนะ หนึ่งสอง สามสี่ นะครับ นะครับแพ็คก็ตามสภาพนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ใหม่กิ๊บอะไรนะฮะ เพราะว่างานก็เก่าแล้วพี่ก็เข้าใจ นะครับ ก็ห่อมาบ้าง นะครับ อืม อืม ได้มาเพิ่ม แต่พี่ว่างานนี้แพ็กเกจมา เก่าๆมันดู <laughs> มันดูเรียวๆดีนะ นะครับ โอ้ มีขาดด้วย <laughs> ขาดเลยเว้ย โอเค ขาดเกือบจะหลุดเลยเลยแกะดีไหมเนี่ย เอาไว้ก่อนไว้ก่อนนะ มันช่างยั่วยวนซะเหลือเกิน นะครับ ขาดคือทั้งขาดทั้งแตกเลย <laughs> เออเว้ย นะครับ มีตัวอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน นะครับ ก็มีมัมมี่ อันนี้เขาขายอยู่ตอนแรกพี่ก็ลืมไปแล้ววันนี้เขาลงขายทีมีมาเพิ่ม นะครับ คือตัวมัมมี่นะ ตัวนี้มัน อ๋อ ดูแล้วน่าจะมีไฟ นะครับ น่าจะส่อง ส่องแล้วไฟ มีไฟ ไม่ใช่มีไฟหรอก เขาเรียกว่าส่อง ส่องแสงลงไปข้างบนหรือเปล่า น่าจะ นะครับ ไม่แน่ใจ แต่น่าจะมี ไฟที่ตาเนี่ยประมาณนั้น ประมาณว่าส่องฉายแสงลงไปแล้วไฟมันจะตามันจะสว่าง นะครับ น่าจะ น่าจะ นะครับ ตัวนี้คือ The Mummy นะ มีชื่ออยู่ข้างล่าง The Mummy นะครับ ตัวนี้ก็ชื่อข้างล่างก็ The Crypt Keeper นะ The Mummy นะครับ แล้วกดข้างหลังมือมันจะขยบขยบขึ้นมาได้นะ มีวิธีการเล่นตรงนี้ นะครับ กดข้างหลังมือมันจะขยับขึ้นมาได้ นี่เป็นภาพการ์ตูน นะครับ ประวัติ The Mummy นะ ตัวที่สามสี่นี่นะ The Mummy โอเคนะครับ ตั้งได้ไหม ตั้งไม่ได้ The Mummy แล้วก็ตัวนี้ก็คือ The Zombie นะครับ The Zombie นะฮะ ก็มีอารมณ์ของการ์ตูนมากเลยการ์ตูนอนิเมะ นะครับเหมือนกับตัวที่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันเรืองแสงในความมืดหรือเปล่า ไม่แน่ใจอาจจะนะพอดูดูเนื้อพลาสติกแล้วอาจจะ glow in the dark นะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ The Zombie The Zombie นะถ้ามีหลายๆตัวน่าจะได้เนี่ยแต่ว่าตัวเหมือนกันหมด อืม นะครับ The Zombie ตัวนี้ นะหน้า นะพี่ดูการ์ตูนใน YouTube แล้วมันก็หน้าตาแบบนี้เลย นะครับเนี่ยสามารถดึงขาดึงแขนออกไปได้ The Zombie นะครับมีฝุ่นด้วย <laughs> โคตรเรียวเลยโคตรเรียวเลย <laughs> นะครับอันนี้แพ็คเยินที่สุดนะมีขาดมีแตก นะครับแต่เป็นตัวที่พูดตรงพี่ชอบมากที่สุดเลย นะครับมันมีความแบบเป็นค้างคาวจริงๆมันคือกากอย นะครับกดตรงข้างหลังมันจะขยับปีกได้นะ แต่ว่าพี่ก็คงซ่อมแพ็คมันเก็บไปก่อนนะฮะ แต่ว่าคิดว่าจะแกะรีวิวไหมก็คิดอยู่นะแต่ว่าอยากจะเก็บให้ครบก่อน นะครับ The Gargoyle นะฮะ กากอย นี่ตัวนี้นะครับกดที่หลังก็ จะขยับปีกได้นะอันนี้รูปภาพวาด The Gargoyle นะครับนึกถึงการ์ตูนของดิสนีย์เรื่อง กากอยเยลหรือเปล่าที่มันเป็นคล้ายๆแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่มัน ตกกลางคืนมันจะมีชีวิตแล้วก็ พอตอนกลางวันมันก็จะเป็นกากอยที่เป็นกากอยมาหิน นะครับอยู่ตามโบสถ์อะไรแบบนี้นะกากอยกากอยเยลอะไรประมาณนั้นนะ นี่นะชื่อเขานะ The Gargoyle The Gargoyle นะ ตัวก็จะเล็กลงมาหน่อยถ้าเทียบกับตัวอื่น นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ตัวที่สี่ นะตัวนี้ก็ เรียกว่าเป็นตัวที่เพิ่งดูเมื่อคืนนี่เองใน YouTube เพิ่งดูเมื่อคืนเลยน่าจะตอนแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับมีเจ้าตัวนี้เลยหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะในการ์ตูนนะ น่าจะตอนที่หนึ่งเลยมั้งของ Tales from the Crypt from the Crypt ฉบับแอนิเมชัน นะครับเจ้าตัวนี้เลยแหละ ที่มันฟื้นขึ้นมาเป็นแฟรงเกนสไตน์ นะตรงขาเท้าก็จะมีผ้าพันแผลด้วย นะครับตัวนี้มันมีลูกเล่นอะไรวะมาดูกันนี่ The Frankenstein นะครับก็ ถอดได้ ถอดหัวถอดแขนถอดขามาเปลี่ยนกันได้ นะครับถอดถอดมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะก็แบบ เอาแขนมาเป็นแขนมาติดที่ขาขาติดแขนอะไรเงี้ยนะครับก็ถอดเล่น นะนี่ภาพจากการ์ตูนนะ ไปหาดูได้ถ้าคุณอยากดูนะฮะ Tales from the Crypt นะครับภาพสวยด้วย นะภาพนิ่งเลยนะใน YouTube นะ ก็มีคนอัปโหลดอยู่ นะครับสำหรับ Frankenstein นะครับ สรุปแล้วตัวที่พี่ยังไม่มีก็คืออ่า Werewolf นะครับ แล้วก็ Dracula แล้วก็ The Crypt Keeper ตัวนี้นะอีกสามตัวนะครับ ก็คงจะหาให้ครบ แล้วก็ถ้าเจอคนขายอีกนะพี่ก็คงซื้อซ้ำก็ซ้ำนะได้ตัวได้มาอีกก็เอานะเพราะว่ามันเฉลี่ยอยู่ที่สองร้อยบาทอ่ะทำไมจะไม่เอาอ่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ซื้อมาสี่แพ็คเขาเขาขายมาลดราคาด้วย น่าจะเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ก็เฉลี่ยแพ็คหนึ่งไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ ก็เข้าใกล้ความจริงมาแล้วที่อยากตอนแรกไม่หวังเลยว่าจะเก็บได้ เมื่อหลายปีก่อนมีคนขายครบชุดอยู่นะ ก็น่าจะ สองพัน กว่าบาทนะ ขายครบเลยทุกแบบเลย ก็ไม่ได้ซื้อเขาหรอกนะก็โอเคนะแพ็คละสองร้อยพี่ไม่ซีเรียสเลย <laughs> จริงๆนะฮะ ก็เสียดายตัวนี้นิดนึงที่แพ็คมันขาดแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวไปติดกาวไปซ่อมแซมเอานะครับ แต่ว่าคงติดกาวกลับไปก่อนนะ คือยังไม่แกะไง มันเสื่อมตามสภาพนะ มันไม่ได้แกะแล้วหรอกนะครับ มันเสื่อมตามสภาพนะฮะกากอยเยินนะโอเคนะครับ ก็เรื่องเล่าจากหลุมศพนะฮะ Action Figure นะ บางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า เฮ้ย มันมีออกมาขายด้วยเหรอวะ มันมีเป็น Action Figure ออกมาขายด้วยเหรอ เรื่องเรื่องเล่าจากหลุมศพเนี่ยนะฮะ ซึ่งพี่ก็เพิ่งรู้ไม่กี่ปีนี่เองว่ามีเป็นเป็น Action Figure หรือของเล่นออกมาขายด้วยนะสำหรับ Tale from the Crypt นะครับ แต่ว่าไม่แต่ว่าดูแล้วอ่ะเวอร์ชั่นอย่างเจ้า Crypt Keeper เนี่ย หน้ามันเหมือนกับซีรีส์ซีรีส์ที่เป็นคนแสดงมากกว่าการ์ตูนนะดูดินะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็น่าคล้ายๆกับที่ปรากฏในแอนิเมชันนะโอเคนะครับ ก็วันนี้ได้มาเพิ่มอีกอ่านะพอมีเยอะๆ แล้วเริ่มจะมีความ Tale from the Crypt นะฮะ ก็มีเข้าใกล้ความจริงนะที่จะเก็บให้ครบนะครับ มี Crypt Keeper เวอร์ชันหนึ่ง แล้วก็มีพวก monster อีก สี่ แบบด้วยกันนะครับ ขาดอีก สาม แบบนะ จะเป็น Werewolf กับ Dracula แล้วก็ Crypt Keeper อีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ ก็จะครบแล้วนะครับ โอเค นะไม่นึกเลยว่าจะได้ด้วยซ้ำ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ จับไว้ไม่จับจนล้มนะครับคงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเรื่องเล่าจากหลุมศพนะ สนใจคุณไปหาดูนะ พิมพ์ตามนี้เลยใน YouTube นี่แหละ Tale T A L E Tale Tale S ด้วยนะ From F R O M From T H E The Crypt นะครับ C R Y P T K E อ๋อ นี่ Tales from the Cryptkeeper นะครับ อ่า ตามนี้เลยพิมพ์ตามนี้เลย Tales from the Cryptkeeper นะครับ สมัยก่อนที่พี่เด็กๆที่ช่องสามเอามาฉาย จะเป็นเป็นเวอร์ชั่นคนแสดงนะ แต่ว่าเวอร์ชันแอนิเมชันนี่พี่ไม่เคยดูจริง เพิ่งมาดูก็ไม่หลายไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองเห็นใน YouTube เท่านั้นแหละนะครับ ไม่แน่ใจด้วยเวอร์ชันแอนิเมชันของเรื่องนี้เข้ามาฉายบ้านเราหรือเปล่านะฮะไม่รู้จริงๆนะ ถ้าเกิดคนสูงอายุผ่านเข้ามาเเคยเห็นมันมันเป็นการ์ตูนเรื่องนี้เคยเข้ามาฉายในบ้านเราก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ <laughs> ก็พี่สูงอายุก็ต้องมีสูงอายุกว่าพี่นะเออพี่ไม่รู้จริงว่ามันเข้ามาฉายบ้านเราหรือเปล่าสำหรับการ์ตูนแอนิเมชัน Tales from the Crypt นะฮะ โอเคนะครับก็คงเท่านี้นะสำหรับการรีวิวเรื่องเล่าจากหลุมศพนะครับ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye.